น่าเรามาต่อใน part นี้นะ ครั้งที่แล้วบอกจะไม่ fail ใช่ไหม
อ้าวโอม
ฮะ
สบายเว้ย
<laughs> ไม่มีที่กัน <laughs> ดิมต่อดิมต่อทางดิมต่อทางแล้ว
ไปไปไป
ครั้งที่แล้วเราบอกเราจะไม่ fail ใช่ไหม
ครั้งนี้ fail แน่
เราก็จะไม่ fail
ดูมัน fail ต่อ
ครั้งครั้งที่แล้วเราเราบอกเราจะไม่ fail แล้วเราก็ไม่ fail จริงๆ แล้วครั้งนี้ เราก็จะไม่ fail เหมือนเดิมโอเคอะ เงอเอื้อ
โอมาไม่ไม่โอม
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังทำอยู่กำลังไปอยู่กำลังไปกำลังไป
โอมเร็วเร็วเร็วมา
กำลังไป
อ้าวโอมต่อย
กำลังไป ฮู้ฮู้เย่ สิบสอง มาขึ้นมาเลยเจ้าหนูขึ้นมา
โอมไปยังมันต่อแล้วโอมมันต่อแล้ว โอมมันต่อแล้วเตรียมตี
รู้แล้ว ดิมมึงมึงมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูกลับฐานแป๊บ ครั้งนี้เราจะไม่เฟลเข้าใจนะ ชึบ กองกองกอง
เฮ้ยคนมาโอม
ใครอะ
มันมีคนมา
ใครอะ
เร็วโอมเร็ว เร็วมันต่อขึ้นมาเว้ยโอม
ไหนใครหน้าไหนหน้า
ต่อขึ้นมาเว้ยโอม
เออตายไปเลยมึงอะ
เออเออเออ
เอื้อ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 ย่าย่าย่ามาดูกันนะว่าดีมจะตายไหมฮะเย่ดีมไม่ตายดีมฆ่าได้ ง่าดีมฆ่าได้สองคน
เออตาย
มาตายแล้ว
เว้ยทองบึมเลยอ่ะ
โอ้เยอะ เยอะ
เออสิบอัน
โอ้เยอะมากอะ เนี่ย
หน้าตายเลยกู
เสียหน้าตายเลยเหรอ
ไปล็อกหน่อยเว้ย
โอเคเพื่อน
ได้ชุดมาว่ะ เดี๋ยวโอม
จุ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 
มันคุมแล้วโอม
ว้าฮ่า
โอมคุมแล้ว
ข้ามาแล้ว
คุมแล้วมันคุมแล้ว
ข้าจะจบคลิปนี้ให้เร็วที่สุด มาดิมาดิมาดิมีธนูเหรอมีธนูเหรอมา ไปไหนไปไหน
มีเหล็กเจ็ด
บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมเย่ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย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  จุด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  อุ้ยโห อืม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  โอ้ยอย่าลุ่มดิ
ผมตายยัง
เหลือครึ่งหลอด
ด้วย เอามาติดคอ ผมลงด้วยเออที่เพิ่งตายเพื่อนมันมาแล้วกูมาแล้วโอม
จุ๊บ
เดี๋ยว ผมตายยัง
ฮึจุ๊บ ฮึจุ๊บ ตายยังวะ เฮ้ย เฮ้ยมันกลับมาเว้ยเฮ้ยใจกล้ามากอะ
เฮ้ยกูร่วง
อีกตัวหนึ่งเห็นมันแอบอยู่
เฮ้ยแม่กูร่วงโอม
เฮ้ยดีมทำไมดีมเป็นคนเงี้ยโอ้
โอ้ย
อะ
เป็นไง กูตามหมาเลย
โอ้ก็เลือดเหลือครึ่งหลอดแหม อือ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 มาสิ
ตามไปที่ผมแล้ว
เย่
ไอ้ติ๊กจ้าอ๋อ
เดี๋ยวดีมดูฝีมือพี่นะน้อง
ดูฝีมือเรา
มาเหอะ
ไอ้เหี้ย เอ็ม วี ซี หาย
เอาอีกแล้วมันไม่หายหรอกเฮ้ยเฮ้ยไอไอเขียวมาไอเขียวมามันมาแก้แค้นเว้ยเขียวแก้แค้น ตี โอ้โหแม่งหลบ มันหลบแหม
แหมเราไม่รู้เราอยู่ด้านบนเรารู้
มันตายยังตายยัง
อืมอืมเราอยู่ด้านบน อืมอืมอืมกูไม่รู้ว่ากูมีดาบไว้เหมือนกัน
จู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 อ่า
ตายแล้วโอมเอาของไปด้วย
เอามามา
เอาไปหมดเลยไปไปไป
จะบุกแล้วนะ
เรียบร้อย ของกู เอาเยี่ยบล็อก
เอาเอาบล็อกเอาบล็อกนี้ไป
เอาไปกันด้วย
เฮ้ยดีมเอาบล็อกเอ็นเอาบล็อกมึงอะกันเลยกันเลย
เอาไปกันดิเอาไปกัน โอ้มันดูด้วยว่ามันมายัง
มีฐานหนึ่งกำลังมา ฐานเหลือง
เนี่ยเราไม่เฟลบอกแล้วเราไม่เฟล
เราเราเราจะบุกฐานน้ำเงิน
ดูเขียวก่อนเขียวแม่งกวนตีนเรา
เขียวตายแล้วกูขุดเตียงไปแล้ว
จริงอ่ะ
เออฮะ
เดี๋ยวโอ้โห
ดูดิดูดูข้างๆไง เฮ้ยเฮ้ยหลบเหรอ
ใหญ่ว่ะ
หลบเหรอ เฮ้ยหนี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  เฮ้ยเราอยู่สีแดงใช่ป่าวะ
สีแดง
โอเค
เอาเหล็กเปล่าเหล็กมีห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาดาบให้กูหน่อย ดาบด้วยมึงกี่อัน
โอ้ยทองทองเหลือแค่เนี้ย
เพราะดาบด้วยมึงกี่อัน
ดาบใช้แปดอันทอง
ทองนะ
อ่ะฮะ
เท่โอ้วะ
เอาเอาที่ขุดเพชรอะ
เอามีธนูป่ะล่ะ
เอาที่ขุดเพชรไปอะ
เออจ่ายไปเอามา
เอาที่ขุดเพชรไป
เกมดีวะ คุณอะไรคุณเหล็ก
อืม
เจอ
อ่าที่ขุดเพชร
ทำไมเหรอ ทำไมนะบุ๊โอมตาย
ใคร ใครตาย
กูนึกว่าจะมีระเบิด
ขอทำแอปเปิลทองก่อน ไปดิมบุกน้ำเงิน
เออกูขอ
ลาลาลาเอ้ยเหลืองก่อนดีกว่า
เยี่ยแม่ได้คนดีดีว่ะอุ้ยได้ระเบิด
เหลืองก่อนเหลืองก่อน
ได้น้ำยา ไอแอลอุ้ยได้ธนูด้วยธนู เฮ้
เฮ้ยดิม มาทองอย่าทองเต็มเลยทองได้เต็มเลยอ่ะ
มึงเอาไปก่อนมึงเก็บมา
ไม่เอาขี้เกียจกูไปกูไปทองเอ้ยกูไปเหลืองละ
ของมันด้วย แม่
เย่เหลืองแตกครับ
อะไรแตกนะ
เหลือง
โอ้ไปหา มันยาบึงเลยเนี่ย มีอะไรอีกโอม ไปนะ
อุ๊ยอุ๊ย
เหลือ
เย่ เหลืองหมดครับเหลือฟ้าฮะ ดีมตัวกูมีเอ้าเฮ้ยดีม หลุดนะโอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณครับบ๊ายบาย